โอ้ย
ร้อนเลย
ร้อนๆเลย อืม อือ
เป็นไง
ร้อนเลย
เป็นไง
อืม
เด้งไหม
สด สดชื่นตู่ซ่าพาแซบสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาร้านลับๆนะคะ ชื่อร้านพาลาเพียนะคะ บรรยากาศร้านเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันนะคะร้านเขาเปิด สิบเอ็ดโมงเช้า ถึงห้าทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะเพื่อนๆตามมาเลยค่ะ อืม บาร์บาร์ถ่ายบาร์ด้วยบาร์ด้วยอ่า ดูด้านในกันเลยนะคะ บรรยากาศติดริมทะเลเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันค่ะ ไปดูบรรยากาศด้านนอก เขาก็จะมีมุมนั่งชิลๆแบบนี้นะคะเห็นไหม นั่งแบบ ติดริมทะเลแบบ วิวดีมากบรรยากาศแบบฟินสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม มุมถ่ายรูปสวยๆก็เยอะนะคะเพื่อนๆ
Let's go.
เมนูที่ร้านเขาก็จะประมาณนี้นะคะ Facebook ชื่อนี้เลยค่ะ อันนี้เบอร์โทรที่ร้านนะคะ เขาก็จะมีพวกกาแฟชานม แล้วก็มีอิตาเลียนโซดาบลูฮาวาย มีเหล้าปั่น นี่ค่ะเครื่องดื่มอาหารก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้เมนู กุ้งแช่น้ำปลานะคะเพื่อนๆ นี่นี่น้ำจิ้มเขาน่าทานมากเลยเห็นไหม เดี๋ยวลองกันนะคะรสชาติจะเป็นยังไง นี่กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะคะ กุ้งแช่น้ำปลา ใสๆเด้งๆเลยค่ะอืม อืม น้ำจิ้มแซ่บมาก อร่อย กระเทียมหน่อย อืม สุดยอดนี่ผ้าทะเลนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม เขาจะมี หอมเจียวโรยมาข้างบนด้วยนะคะ มีหมึกมีกุ้ง น่าทานมาก นี่นะคะ อืม
เป็นไงอร่อยไหม
กลมกล่อมสามรส หอมพริกเผา เดี๋ยวมาดูกุ้งแล้วนะคะ อืม อืม
อร่อยไหม
อาหารทะเลเขาสดมากเลยนะคะ หอมเจียวหอมเจียว อืม เข้ากันมากสุดยอดอร่อย อันนี้เมนูมาม่าผัดขี้เมาทะเลนะคะเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยค่ะ โอ้ย
ร้อนเลย
ร้อนๆเลย อืม อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยไหม
เราเคยมากินแล้วรอบรอบหนึ่งร้านเนี่ย
หมูกุ้งหมูกุ้ง
อืม อร่อยกลมกล่อมหอมเครื่องผัดฉ่า แล้วก็อาหารทะเลเขาก็สดๆเลยนะคะ ให้เยอะด้วย อันนี้ไก่ทอดสมุนไพรนะคะอันนี้ที่เห็นเห็นอยู่ข้างบนนี่คือสมุนไพรนะคะ เขาทำน่ากินมากเลยนะเห็นไหม อันนี้น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้ม เดี๋ยวลองชิมสมุนไพรนี่ก็น่าจะเป็นตะไคร้เนาะ อืมตะไคร้อร่อย
ลองไก่ดิลองไก่ดิ
อันนี้เขาใช้เป็นปีกไก่นะคะ
อืม
อืม อือหือ ร้อนเลย
อร่อยไหม
แล้วก็หอมเครื่องสมุนไพรด้วย
อืม
น้ำจิ้มก็จะออกหวานอมเปรี้ยวหน่อย อันนี้ก็จะหอมสมุนไพรไก่ร้อนๆเลยค่ะ อร่อยแนะนำเลยค่ะเมนูนี้เด็ดมาก ต้มยำน้ำข้นทะเลนะคะ
อืม
เห็นไหมกุ้งตัวใหญ่ๆเลย
สีสันน่าทานนะจริงนะ
สีสันแบบ จัดจ้านมาก เห็นไหมเพื่อนๆว้า ต้มยำน้ำข้นทะเลนะคะ อือหือ เข้มข้นมาก เปรี้ยวกลมกล่อม หอมไอ้พริกเผา ลองกุ้งนะคะ
เป็นไง
อืม
เด้งไหม
สด สดชื่น อร่อย อืม อือหือรสชาติเป็นไง
อร่อยอร่อย
นี่เมนูอะไรคะ
มาม่าขี้เมา เนี่ย เส้นกับปลาหมึก
สุดเส้นเลยสุดเส้นเลย วัวหายเลย
อืม อืม
เป็นไง จะบอกว่าจะบอกว่าอันนี้จานที่สองแล้วใช่ไหม
อร่อย จานที่สองอ่ะ
เด็ดถ้าใครมาต้องสั่งนะเมนูเนี้ยแนะนำเลยนี่
อืม
กุ้งช้อนหน่อยปะ น้ำจิ้มไหม
มีจิ้มหน่อย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แถมให้นะ
อืม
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 ยกเลย
หาย
กุ้งเด้งไหม
อร่อยมาก
โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ ฟินมากกับบรรยากาศนะคะแล้วก็อาหารก็อร่อยมากร้านเนี้ยเราเคยมากันแล้วรอบที่สองนะคะรอบที่สามเนาะ <laughs> รอบที่สาม อาหารอร่อยมากบรรยากาศดีแล้วนั่งกินแบบฟินๆติดติดริมทะเลเลยนะคะ เห็นไหมคะ ยิ่งบรรยากาศกลางคืนนี่โอ้โหฟินมากเลยแสงแบบ บรรยากาศแบบหืมอบอุ่นเลยอะนะคะสำหรับร้านนี้นะคะเเขาหยุดทุกวันจันทร์เปิดอังคารถึงอาทิตย์เปิดห้าโมงเช้าปิดห้าทุ่มนะคะ สำหรับใครสนใจเดี๋ยวเราปักพิกัดให้นะคะแต่เราบอกเลยร้านนี้อาหารอร่อยมากแล้วก็บริการดีนะคะราคา หลักร้อยค่ะ บางอย่างก็ไม่ถึงร้อยก็มีนะคะมีทั้งเหล้าปั่นมีทั้งกาแฟมีทั้ง หลายอย่างอะค่ะ ถ้ายังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตู่ซ่าพาแซบด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย อย่าลืมตามมาทานนะ อร่อยจริงๆร้านนี้เด็ดมาก